เพราะฉะนั้นเราก็เลยตามไปถาม ดี เอส ไอ นะครับว่า ดี เอส ไอ รับหลักฐานจากพยานคนนี้ไปแล้วเนี่ยดำเนินการยังไงต่อบ้าง
ครับ
คือ ดี เอส ไอ เขาบอกเลยนะฮะบอกว่าเราต้องแยกกันนะคือโอเคล่ะพยานคนนี้อาจจะถูกมองว่าเอ้ยเขาโดนไล่ออกมานี่เขาโดนเรื่องติดสินบนมาเหรอเขาโดนไล่ออกมา
อืม
แต่ ดี เอส ไอ ยืนยันว่า ก็เขาไม่ได้ห้ามนี่ว่าต่อให้พยานคนนี้จะมีประเด็นเรื่องโดนไล่ออกมาแต่เขาก็ยังสามารถเอาข้อมูลมาให้ ดี เอส ไอ ได้เหมือนเดิมนะครับโดยเราสอบถามไปยังทางด้านของโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับท่านพลท่านพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำเนี่ยนะฮะถึงประเด็นที่เกิดขึ้นที่ ดี เอส ไอ เนี่ยรับพยานหลักฐานจากพยานคนนี้คือทางโฆษกท่านบอกว่าก็เห็นแล้วแหละนะฮะทั้งในส่วนของข่าวที่ปรากฏออกมาโดยเฉพาะที่บอกว่าเออที่มาที่ไปของพยานคนนี้นะนะเขาโดนไล่ออกมาใช่ไหมนะครับเนื่องจากว่าเขาอาจจะไปพัวพันกับเรื่องติดสินบนท่านวรนันท์ก็บอกเราต้องแยกสองส่วนคือหนึ่งคือส่วนของข้อเท็จจริงที่พยานเข้ามาให้ข้อมูลกับ ดี เอส ไอ กับพนักงานสอบสวนพร้อมกับพยานหลักฐานต่างๆนี่ก็เรื่องหนึ่งนะแต่ส่วนที่เขาเคยไปกระทำความผิดอะไรมาอันนั้นก็แยกอีกเรื่องหนึ่งซึ่งทางผู้บริหารของสตงที่พยานคนนี้เขาพาดพิงไปถึงเนี่ย จริงๆแล้ว ดี เอส ไอ ก็เปิดโอกาสเหมือนกัน ถ้าเกิดมองว่าผู้บริหารที่โดนพยานคนนี้พาดพิงเนี่ยอยากจะเอาพยานหลักฐานอะไรมาโต้แย้งข้อเท็จจริงกับ ดี เอส ไอ ก็พร้อมนะฮะเพราะ ดี เอส ไอ พร้อมรับฟังพยานหลักฐานทุกด้านอยู่แล้ว ส่วนข่าวที่เกิดขึ้นจะกระทบกับความน่าเชื่อถือของตัวพยานไหมว่าตัวพยานเองที่ผ่านมาก็อาจจะเอาคุณเองก็ไม่ได้สะอาดแล้วคุณยังมาเล่นงานคนอื่นแบบนี้มีผลไหม ทางด้านของท่านวรนันท์ยืนยันครับน้ำหนักจะมีผลไม่มีผลไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลเลยฮะมันอยู่ที่พยานหลักฐานล้วนๆที่ ดี เอส ไอ ได้รับมาไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงสนทนาเอกสารรายงานการประชุมต่างๆที่เขาเอามาให้อันนี้แหละสำคัญเพราะตามกฎหมายแม้กระทั่งคนที่เป็นผู้ต้องหาคดีอื่นๆเนี่ย กฎหมายเองก็ไม่ได้ห้ามให้เขาเป็นพยานอีกคดีฮะ
เหมือนมันคนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกันนะครับเพราะฉะนั้นรับพยานหลักฐานได้หมดครับ
อืม
ดี เอส ไอ พร้อมรับรับฟังข้อเท็จจริงในทุกประเด็นและจะได้นำไปตรวจสอบอีกครั้งว่าจริงเท็จอย่างไรเราจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมด ส่วนการพิจารณาในข้อกฎหมายว่าใครเกี่ยวบ้างใครต้องรับผิดชอบเนี่ยคืออย่างพยานที่เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเคยถูกสั่งให้ไปมีส่วนร่วมกับพฤติกรรมที่ส่อไปในทางมิชอบอย่างนี้ต้องรับผิดด้วยหรือไม่อย่างไรเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องอีกขั้นตอนหนึ่งหลังจากเรารับฟังข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านแล้วพนักงานสอบสวนเขาถึงจะไปประชุมและเดี๋ยวจะมีความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งท่านวรนันท์ยืนยันฮะคดีนี้มีความคืบหน้าแน่นอนทุกวันเนี่ยมีความคืบหน้าเราเรียกสอบปากคำพยานเนี่ยในทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นวิศวกรคุมงานเราก็เชิญมาสอบก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ ส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคำให้การของพยานที่เป็นอดีตข้าราชการสตง.
แน่นอนว่าเราก็ต้องตรวจสอบคำให้การว่าเอกสารหลักฐานพยานบุคคลที่กล่าวอ้างเป็นอย่างไรเราจึงจะพิจารณาเรื่องของการเรียกคนที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพราะหลายคนพุ่งไปที่ผู้บริหารระดับสูงแล้วนะฮะของสตงเนี่ย ดีเอสไอ บอกยังไม่มีการเรียกมานะ ยังไม่มีการเรียกมาให้ปากคำในประเด็นที่ตอนนี้มีการพาดพิงแต่ตอนนี้เป็นลักษณะของการประสานข้อมูลเรื่องเอกสารหลักฐานในการก่อสร้างตึกสตงที่ ดี เอส ไอ ก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องอันนี้คือความคืบหน้าที่ ดี เอส ไอ ยืนยันนะฮะ
ครับ
พร้อมรับฟังข้อมูลจากทุกฝ่ายอยู่แล้วนะครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยโอ้โหข้อมูลนี่หลั่งไหลมาที่ ดี เอส ไอ เยอะมากนะ
ใช่แล้วดี
ครับ
เอส ไอ เนี่ยก็ขยายไปถึงหลายเรื่องมากเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าต่อเนื่อง